กลับมาต่อตอนที่ 7 นะครับ กับชุดวิดีโอสอน extension นะแบบอินดี้นะครับ extension ดีๆ ที่ขาดหายไปในประเทศไทยนะครับ หลายคนไม่รู้ครับ วันนี้นะมาอยู่ที่ Fredo 6 นะครับ 6 ไม่ได้แปลว่าป่วยนะ 6 นะครับไม่ใช่ 6 หมายป่วยนะ แปลว่า 6 ครับ Fredo หมายเลข6 plugin ตัวนี้นะครับจะช่วยให้เรากลับ Face Model เคยไหมครับทำงานมานะ โอ้โห เนี่ย เพื่อนทำมาให้ครับนะ นี่ดำแล้วก็มีแบบเป็นกรุ๊ปซ้อนกรุ๊ปนะ อย่างนี้ครับ แล้วก็ดำนะ แบบอย่างเงี้ย โอ้โห render ก็ยากงานมืออาชีพก็ไม่ดูไม่ดีครับ อย่างเงี้ย มันมีอย่างเงี้ย แล้วต้องมานั่งไล่แก้หน้า face เทาเนี่ย อย่างเงี้ยครับ ซึ่งมันสลับ back face กับ front face ถูกไหมครับ ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ บอกเลยว่าคลิกเดียวมันแก้ทั้งโมเดลสาย render นะครับ สถาปนิกนะครับ สาย render ยิ้มแป้นแน่นอนครับผมโอเคครับ เช่นเคยนะครับ เราจะเริ่มต้นจากการติดตั้งก่อนนะครับ ไปที่คำสั่งครับ Extension Extension Manager ในเวอร์ชันใหม่นะครับ ถ้าเวอร์ชันเก่าเนี่ยไปที่ Windows แล้วก็ Extension Manager ครับ อ่ะ Extension Manager ครับ Install Extension จากนั้นนะครับ เราก็ไปดาวน์โหลดนะครับเอาก่อนอื่นต้องดาวน์โหลดก่อน ดาวน์โหลดก่อนนะครับ ดาวน์โหลดก่อนที่ลิงก์นะครับ อินดี๊ นะครับ อินดี๊ นะครับ ก็จะมีตัวแรกนะครับที่เราจะต้องนะครับใส่นะครับลงไปนะครับ ดาวน์โหลดนะครับก็คือ Fredo 2 นะครับ อีกตัวหนึ่งเรียกว่า Libfredo นะครับ ดาวน์โหลดลงไปก่อนนะครับ แต่ตอนติดตั้งนะ ให้ติดตั้งตัว Libfredo ก่อน แล้วตามด้วย Fredo 2 มันจะใช้งานได้เลย แต่ถ้าเราลงสลับกันเนี่ย จะต้องปิดโปรแกรมแล้วเปิดใหม่ จริงๆก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหานะครับ อยู่ที่ว่าเราจะลงตัวไหนก่อน แต่ปิดแล้วเปิดใหม่ยังไงก็เกิดชัวร์ครับ อ่ะ ดาวน์โหลดครับ ก็คลิกขวาดาวน์โหลดนะครับ นี่ง่ายมากครับ แล้วก็เซฟไว้นะครับ ตรงไหนก็ได้นะที่เรามั่นใจว่ามันจำได้ครับ อ่ะเอาไว้เดสก์ท็อป และอีกตัวหนึ่งก็คือ Fredo 2 ดาวน์โหลด ฟรีนะครับ โอเคครับ เสร็จละก็ติดตั้งครับ Extension Manager แล้วก็ไปที่ Libfredo นะครับ สักครู่สักครู่ ใหญ่เหมือนกันนะ <laughs> อ้าวหายไปเลยอ้าวต่อไปครับ Extension Manager Install แล้วไปที่คำสั่งครับ Fredo 2 เรียบร้อยครับ มันก็จะได้ไอคอนตัวนี้ขึ้นมาครับ Fredo 2 คือไอคอนตัวนี้ไม่มีนะ Auto Reverse กับไอตัวเนี้ย Convexify เนี่ย มันคือการเซตให้มีเครื่องมือตัวนี้แสดงขึ้นมาตลอดเวลานะครับ ไอ้ Fredo 6 เนี่ยหรือ Fredo 6 เนี่ยครับ เวลากดเข้าไปตรงนี้ครับ มันจะมีชุดเครื่องมือเยอะแยะเลยเนี่ยครับ แล้วก็เขาให้เราเลือกได้ไงว่าจะเอาอะไรมาวางไว้ข้างนอกนะครับ วิธีการเลือกเนี่ยให้กดไปที่ประแจ แล้วมันจะมีการกำหนดค่านะครับ ให้เราเนี่ยเลือกว่าจะเอาตัวไหนออกมาข้างนอกนะครับ เนี่ยจะเอาตัวไหนออกมาข้างนอกเลือกได้นะครับนึกออกไหมคืออยากได้ตัวไหนออกมาข้างนอกอะครับ ซึ่งบริเวณนี้ครับเนี่ยบริเวณนี้ tool name เนี่ยผมกดให้เขาว่าให้เลือกว่า auto revert face กับตัว convexify เดี๋ยว convexify จะสอนในคลิปหน้านะครับไอตัวที่ผมจะสอนเนี่ยก็คือตัวนี้ auto revert face กับไอตัว convexify ให้ทุกคนนะครับ ติ๊กเครื่องหมายถูกอ่ะเดี๋ยวเอาออกก่อนก็ได้ให้ทุกคนเห็นก่อนว่าเอาออกแต่ผมก็เซฟนะ คือตอนแรกมาครั้งแรกเนี่ย มันจะต้องปิดและเปิดใหม่ คือทุกครั้งที่เราทำแบบนี้ครับ มันต้องปิดและเปิดใหม่นะครับอ่ะเดี๋ยวผมปิดและเปิดใหม่ก่อนนะ โอเค ด้วยความรวดเร็วครับ ปิดและเปิดใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับวาร์ปมาเลยนะอ่ะดูอีกทีนะ กด Fredo 6 คือจริงๆอ่ะมันใช้เครื่องมือได้เลยนะครับ แต่ผมอยากให้ทุกคนลองฝึกวิธีการเซตค่า กดตัวนี้ครับประแจ แล้วก็มาที่ตัวtool name นี่ครับ ให้เราเปิดอะไร เราก็เลือกไปที่ auto revert face นะครับหนึ่งตัว แล้วอีกตัวหนึ่งเรียกว่า convexify นะครับ เปิดไว้เลยนะครับ ตรงนี้นะกด save change ครับ เมื่อกด save change แล้วเนี่ย มันไม่เปลี่ยนครับ ให้เราปิดโปรแกรมครับ แล้วเปิดใหม่อีกทีหนึ่งเดี๋ยวผมขอปิดแล้วเปิดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคครับ เมื่อปิดและเปิดใหม่แล้วนะครับ ก็จะมีไอคอนขึ้นมาครับ Auto Revert Face กับตัว Convexify แต่อย่างที่บอกไว้นะครับว่าเราก็กดได้เหมือนกัน ในนี้นะครับเนี่ยกดปุ่มนี้กดได้เหมือนกันแต่มันโอ้โหเยอะนะครับ เห็นไหมตาในนี้มันแสดงอะไรอยู่ตรงนี้จริงๆอ่ะกดตาก็ได้นะเออลืมไปว่าเฮ้ยเวอร์ชันใหม่มันเจ๋งเว้ยลืมดู เออ เปิดตาก็ได้แล้ว แม่ผมนี่โง่จริงๆเลย ลืมมองดู เออไอ Fredo นี่มันเปลี่ยนมีตาแล้วให้กดแล้วครับ นะอ่ะโอเค ไม่เป็นไรนะ บางครั้งก็ลืมดูนะครับ เออ มันมีตาเว้ยเวอร์ชันใหม่นะครับ ไม่รู้มันปรับได้หรือเปล่านะครับ ลองเปิดตาดูแล้วปิดแล้วเปิดดูนะได้หรือเปล่าอ่ะอย่างไรก็ตามนะครับ somehow นะครับ มาแล้วตรงนี้นะ โอเค กดชิ้นงานทั้งหมดที่เลือกครับ กดคำสั่งตรงนี้ครับ auto revert faces จึ๊บอ้าว เรียบร้อยเลย เสร็จ อ่ะเดี๋ยวเราลองดูกับไฟล์ขนาดใหญ่นะ ที่ดาวน์โหลดมานะครับ ด้วยความรวดเร็วครับ ผมก็ไปดาวน์โหลดมาจาก 3D Warehouse เรียบร้อยแล้วครับ แม่บ้านนี่สวยงามมากนะ ดูเหมือนจะดีนะครับ แต่เวลาปรับไปโหมด monochrome ครับ ตกสไตล์ครับ งานเข้าเลยครับ เห็นไหม ลองกดครับ คลิก Auto Revert Face ครับ ป้าบ เรียบร้อยครับ ได้เลย แต่บางอย่างที่มันมี face เดียวอ่ะ มันเปลี่ยนไม่ได้นะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าบางคนเนี่ยทำ face เดียวแบบกระจกเนี่ยผมเดาว่ามี face เดียว เนี่ยครับ มี face เดียวแบบเนี้ย มันก็กลับไม่ได้นะครับดังนั้นเองเนี่ย ก็จริงๆต้องสร้างให้มีความหนามันถึงกลับได้ อันนี้ก็อาจจะไม่เป็นเคสที่ดีพอสมควรนะ แต่เบื้องต้นแล้วอยากให้ทุกคนรู้ว่าทันทีที่เรามี face ที่มีความหนา มันจะ auto revert face ให้เรา auto เลยครับนะลองดูเลยชีวิตดีๆแน่นอน ผมการันตีเลยตัวนี้ ใครไม่ใช้เนี่ยนะครับ มากลับทีละตัวนี้เหงาครับผม